สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ การที่เราหมอบไพ่ลงไปได้ เมื่อเราคิดว่าเราจะแพ้ในเกมนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็มีหลายครั้งที่บางคนอาจจะเลือกหมอบด้วยเหตุผลที่ไม่ดีเท่าไหร่ หรือบางครั้งอาจจะไปใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล วันนี้เรามาดูกันครับ ว่าเหตุผลแบบไหนบ้างที่เราไม่ควรนำมาใช้เวลาจะหมอบไพ่ของเรา ข้อ หนึ่ง หมอบเพราะอยู่ในช่วง downswing เวลาเรา run ไม่ดีไพ่ไม่ติดไพ่ไม่เข้า สมองของเราก็มักจะจำแต่ประสบการณ์แย่ๆเอาไว้ ซึ่งจะทำให้เราพยายามหลีกเลี่ยง ไม่อยากเผชิญหน้ากับประสบการณ์อันเลวร้ายแบบนั้นอีก อย่างปกติเรา call draw นี้ได้ เพราะมี odds ที่ดีและมี equity เยอะ แต่เราเลือกที่จะหมอบแทน เพราะให้เหตุผลว่าอยู่ในช่วง downswing ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นเหตุผลที่ไม่ดีนะครับ เพราะเราไปใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลในการหมอบไพ่ อย่างน้อยถ้าเราจะหมอบ ก็อยากให้หมอบด้วยเหตุผลและตรรกะที่ดีกว่า ที่จะมาบอกว่าหมอบไปเพราะยังอยู่ในช่วง downswing นะครับ ข้อ สอง หมอบเพราะต้องการลดความผันผวน บางคนเลือกหมอบเพราะไม่อยากเสี่ยง อยากหลีกเลี่ยงการปะทะ ทั้งๆที่อยู่ในจุดนั้นบางครั้งในระยะยาวอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะครับ อย่างในทัวร์นาเมนต์เราถือ Ace King เจออีกฝ่าย all in มา เราอาจจะเลือกหมอบเพราะคิดว่าไม่อยากไปเสี่ยง ห้าสิบ ห้าสิบ กับอีกฝ่าย ทั้งๆที่ถ้าเกิดว่าเรา call all in ไปแล้ว flip ชนะครั้งนั้น อาจจะส่งผลให้ชิปเรานำจนสามารถคว้าแชมป์เลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็กลายเป็นว่าการที่เราไม่กล้าเสี่ยงตรงนี้ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปอีก ข้อ สาม หมอบเพราะอีกฝ่ายดูเก่ง หลายครั้งที่เราเจออีกฝ่าย bet แบบดุๆใส่มา สองสาม ที หรือใช้วิธีการ overbet ใส่เรา เราก็จะหมอบ และคิดไปก่อนเลยว่าคนนี้ต้องเก่งหรือมีไพ่ดีแน่ๆ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุผลที่แย่เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเราใช้อารมณ์มาตัดสินใจล้วนๆ ก็อาจจะพอเข้าใจได้นะครับ ที่ความดุดันจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากเล่นด้วย แต่ถ้าเรามาคิดตามหลักการและเหตุผลในการเล่นจริงๆ เราอาจจะพบว่าที่อีกฝ่ายเล่นดุๆมาอาจจะไม่สมเหตุสมผลเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหมอบก็พยายามอย่าคิดด้วยอารมณ์ ให้พยายามใช้หลักการที่ได้ศึกษามา อย่างพวก pot odds พวก blocker และอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาแทนครับ ทุกครั้งที่เราคิดจะหมอบ ควรจะใช้เวลาคิดถึงเหตุและผลสักพักหนึ่งก่อนจะหมอบลงไปนะครับ พยายามนึกถึงหลักการที่ได้ศึกษามา เอามาใช้ให้เป็นเหตุเป็นผลให้ได้มากที่สุด อย่าพยายามหมอบลงไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะถ้าเรายังหมอบด้วยเหตุผลพวกนี้อยู่ มันก็ยากที่เราจะเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ดีได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง basic สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับโป๊กเกอร์เลย หรือไล่ไปจนถึงความรู้ระดับ advance ทาง PokerSpace เราก็มีคอร์สสอนด้วยนะครับ ทั้งรูปแบบเกม Six Plus พี แอล โอ Cash Game และแบบทัวร์นาเมนต์ คนไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปดูตัวอย่างคอร์สในเว็บ PokerSpace กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง ไลน์ at pokerspace dot co และทาง Facebook pokerspace dot co ด้วยนะครับ